คือมาดามฟินนี่พี่น้องอาจจะหูจักอยู่แล้วว่ามาดามฟินนี่ยืนหนึ่งเรื่องความหอมความดึงดูดเสน่ห์ดึงดูดเสน่ห์ความมั่นใจนะครับพี่น้องใคร อยากเห็นเซอร์ไพรส์ขอคอมเมนต์มาเลย
อ่า
อ่า
พิมพ์มาหน่อยพิมพ์มาหน่อย
ใครอยากเห็นเซอร์ไพรส์ขอคอมเมนต์มาเลยครับ อยากเห็นเซอร์ไพรส์
เจ้าซีหล่อแท้
อยากเห็นเซอร์ไพรส์ขอคอมเมนต์มาเลยครับพี่น้อง เอิญกันมาเบิ่งข่อยอะไรเนี่ยพี่น้องจากบ้านหลังอีกหลังหนึ่งกันเอิญถ้าเอิญหลังมองนี่อะไรเนี่ยบ้านเท่านั้น
กาซินามาซูมองคักแปลว่าอะไรครับ
อะไรนะ กะซีนัม
<laughs> กาซินามาสุมองคัก
อ๋อก็โอ้ยก็จะตามไปทุกที่ไม่ได้นะอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
อ๋อ
เขา
มาเถอะมาเถอะจ้า
ก็จะตาม ก็จะตามไปทุกที่เลยนะอะไรประมาณนี้
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าภาคแบบ ภาคกลางไปประมาณนี้ครับประมาณว่าเอออยู่ไลฟ์ที่ไหนเขาตามไปประมาณนี้นะ
อ๋อ อ๋อ
อืม
มา
อยากเห็นค่ะ
อ่าฮะโอเค
อืม
รอดู
คืออ่ะผู้ใดที่รอบเมื่อกี้ที่ผมมาไลฟ์สดอ่ะรอบเมื่อกี้ใครได้กลิ่นไหนบ้างคอมเมนต์เข้ามา
อืม
รอบเมื่อกี้ใครได้กลิ่นไหนบ้างใครได้กลิ่น สีไหน กลิ่นสไตล์ไหนคอมเมนต์เข้ามาพอมือเนี่ยเพื่อนสิจัดแบบหนักๆผมมาถึงผมว่าเออพี่ขอหนักๆแบบให้แบบ FC ผมเลยนะ
อ่า
จัดเซอร์ไพรส์ FC ผมเลย
อ่า ใครอยากรู้เซอร์ไพรส์อะไรพิมพ์หนึ่งมาหน่อยนะครับ
ใช่
สงกรานต์นี้ ผู้ใหญ่บ้านเลือกกินไหนไปเล่นน้ำสงกรานต์ครับ
ผมเหรอ ถ้ามันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้ามันเป็นแบบ สงกรานต์มันต้องเป็นแบบไหน feel ไหนวะหนึ่งสองสามปึ๊บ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 นึกก่อนว่าเราจะไปเดินสงกรานต์ ขอกิน มีเสน่ห์ได้ไหมอ่ะเป็นแดงดำดำหรือแดงเลือกไม่ได้เลยอ่ะ
อ่า
ขอเลือกแดงได้ไหมอ่ะ
อ่าแดง
แดงได้ปะ
อ
ผู้ใหญ่เลือกแด
เลือกแดง่
า
ง มีเสน่ห์แบบ
สงกรานต์ควายสีสีแดง
อืม
เพราะว่ามันจะหอมหวานเป็นคุณหนูเป็นคุณชายไงคุณหนูคุณชายแบบเราหวานแบบ
อ่า
ไปเล่นน้ำเนาะไปเล่นน้ำมันจะแบบแต่ว่าเราต้องเซ็กซี่เราแต่งตัวอยู่แล้วแต่เราขาดแค่กลิ่นเพราะฉะนั้นผมจะเลือกสีแดง
อ
อื
ื
ม
มพี่
Bring in
สีก่อน
บ้านเลือกสีแด
Love สีแดง
ง
นี่
อ่าฉีดโชว์หนึ่ง
จบ
อ่า
สีโชคเลยพี่น้อง หอมบ่
หืมกลิ่นลอยมาถึงนี่เลยพี่ปัง
อืมหอมมากหอมมากหวานมาก
เออ ผมเลือกสีแดงฮะ ผมจะเลือกสีแดงถ้าเป็นสงกรานต์นะผมเลือกสีแดง
อ๋อ
อ่า
แล้วสีแดงนี่จะใช้แบบเล่นน้ำตอนกลางวันหรือตอนกลางคืน
สีแดงเหรอน้ำกลางคืนนั่นนี่ต้องเรียกกลางคืน
อ
อ
เพราะจะได้ไป่
่า
า
ง่ายไง
อ่
อ่า
จะได้ไปแบบง่ายๆ
า อืมแล้วถ้าน้ำเล่นน้ำตอนกลางวันตอนกลางวันเช้าเช้าหน่อยมีแดดอยู่
ถ้ากลางวันเหรอฮะ
ใช่
กลางวันผมจะแบบสดใสแล้วกันรอบนี้ผมขอแบบ fruity fruity ผมจะเลือกสีนี้
อ่า
โอ้ สีส้ม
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 เล่นน้ำกลางวัน
แมนครับถ้าผมจะเรียกสีส้มเพราะว่ากลางวันมันเป็นให้ความแบบสดชื่นสดใสหรือแบบเป็นกลิ่นแบบ fruit แบบ นึกถึงแบบอย่างละแบบ ความเป็นผลไม้แหม
อ
อ่า
คือถ้าเป็นกืลางคืนผมจะเรียกสีแดงถ้าเป็นกลางเว้นจะเรียกสีส้มครับจะเรียกสีส้ม
ม โอ้
แล้วถ้าคนที่อยากโดนลวงผู้ใหญ่บ้านจะเลือกสีไหนให้
เอาได้โดนล้วง
แบบสงกรานต์แบบสงกรานต์
เฮ้ย
แน่นอน
นี้ฉันต้องโดนลวงแน่นอน
เหรอ
สีไหน
อืมสีดำ
อ่า
อ่าเอ๊ะสีดำนี่จะไปล้วงเขาหรือเปล่า
ใคร
หมายถึงว่าเราฉีดสีดำอ่ะ
ไม่สิเจ้าฉีดเขามาล้วงเรา
อ๋
อ๋อ
เออ
อ
เอาสีดำสีดำสีดำถ้าอยากให้คนจกคนล้วงสีดำนะพี่น้องเด้อเจ้าใส่สีดำ
สงกรานต์นี้ผู้ใหญ่บ้านอยากโดนลวงหรืออยากลวงครับ
อ่ะ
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 ก็อยากล้วงอยู่ดี
อ่า
อ่า
แต่ไม่รู้จะล้วงใคร
อ่า
อ๋อ
พูดอย่างนั้นแหละไม่รู้จะไปล้วงใครเราเป็นคน
อืม
อืม
สุภาพเรียบร้อย
โอ
เออ้
ล่วงโลดผู้ใดอยากล่วงก็ล่วงเขาแต่ว่าถ้าอยากโดนล้วงสีดำ
ลวง
ถ้าอยากแบบกลางคืนแบบว่าไปเล่นแบบว่าอุโมงค์น้ำอะไรเงี้ยแบบปาร์ตี้ night party สงกรานต์ festival ต้องเป็นสีแดงถ้าเป็นกลางวันแบบไปเล่นแบบทำบุญไหว้พระไหว้เจ้านะฮะสีส้ม
อืม อืม
อ่า
ไหว้พระไหว้เจ้าสีส้มเลย
มีไหว้พระไหว้เจ้าด้วยเหรอ
อ๋อ
ใช่
อันนี้คือสูตรผู้ใหญ่บ้านนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปไหนมา
เติมปากมา
อันนี้เพิ่งตื่นเหรอฮะ
ไปเติมปากมาค่ะ ไปเติมปากมา
อ๋อ นึกว่าเพิ่งตื่น
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ให้ผู้ใหญ่บ้านเลือกกลิ่นน้ำหอมเอาไว้
สวัสดีครับสวัสดีครับ เยอะมาอีกครับไม่เห็นพี่ซาเลย
เลือกกลิ่นน้ำหอมเอาไว้สงกรานต์ใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่สาย
เขาถามบอก
เดาว่าอันนี้ต้องชอบอันนี้แน่เลย
เขา ถามบอกว่า
ค่ะ
สงกรานต์น่ะถ้าไปกลางคืนจะให้ผมเลือกสีไหนผมก็เลยว่าผมเอาสีแดงเด้ออืม
อืม
พี่ใส่สีดำก็ได้อะ
สีแดงก็เป็นกลางวันเอ้ยเป็น
อ่ะพี่ใส่เป็น
แต่
กลางวัน
สาวแซ่บ
โดนล้วงเป็นโดนล้วง
โดนลวงเนาะ
พี่ใส่เป็นสาวแซ่บ
สาวแซ่บ
อืม
ทำไมเจอเราต้องหน้าต้องเป็นสาวแซ่บตลอดเลย
ไม่รอบแล้วเป็นสาวสาวเรียบร้อยไปแล้วสีแดงค่ะ
ใช่ไหม
แต่ว่าอันเนี้ยคือกลิ่นขายดีของมาดาม
อืม เมื่อกี้ก็เลยเมาส์กันว่าถ้าเกิดว่าเป็นกลางวันแบบไปไหว้พระไหว้เจ้าแบบเดินสายไหว้พระในสีนี้ก็ได้
ค่ะ อืม อ่ะใช่
เวลาเดินผ่านพระพระจะได้แบบหอมใครมาฉีดอะไรแถวนี้
ไอ สีส้มอันนี้จริงๆต้องบอกว่าเป็นกลิ่นที่ใครที่เหงื่อเยอะ ใครที่ไม่มั่นใจว่าเฮ้ยตัวเองแบบช่วงนี้หน้าร้อนเนาะคะร้อนมากๆเลยอะสีส้มอะเหงื่อออกแดดออกไม่เป็นไรเลยเอาอยู่มากๆนะคะสีส้มได้เลยนะคะ
อืม ครับ อืม อืม ครับ
มีคำถามเยอะว่า ถ้าสมมติเป็นคนเหงื่อออกง่ายทำงานกลางแจ้งทำงาน outdoor
อืม
ไม่มั่นใจในกลิ่นของตัวเองนะคะ ยิ่งโดนเหงื่อยิ่งหอมมันสีส้มเลยเหมาะสำหรับกลางวันมากนะคะตัวนี้
อืมอืม อืม ใช่เพราะว่าเมื่อกี้แบบนึกออกเลยว่ากลางวันต้องเป็นยังไงต้องสีส้ม
ใช่ สีส้มค่ะ แต่ว่าสีขายดีแดงดำ
มีหัวกิน แมน
นะคะ
แดงดำขายดีเพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่แบบว่าเขาเรียกว่านิยม เป็นกลิ่นนิยม
อืม
เป็นที่นิยม
อยากจะให้เห็นซูมปากอย่างถึงว่านิยมไหนพูดอีกรอบนึง
นิยม
นิยม
เป็นกลิ่นนิยมฮะ
ขอ ขอซูมอีกทีหนึ่งค่ะ
ใช่นิยมกลิ่นนิยมดำแดง
อ่ะโอเค
สงกรานต์นี่ต้องมีทุกคนทุกบ้าน
แบบเน้นแบบเน้น
ใช่เน้นเน้นเลยค่ะ
ใช่
ตัวมันไกลไปไหมเหมือนน้องต้องแบบต้อง
ไกลเหรอคะโอเค
เออ
อย่างเงี้ย
โอเค
หรือว่าสายตาไม่ดีแล้วเหรอ
แล้วฉันสองคนก็คือแบบ อีกคนนึงเลขสี่แล้วไม่เห็นเลยค่ะ
เรียนไหม ได้อยู่ แล้วเลขสี่แล้วเหรอ
เลขสี่แล้วค่ะ
ตายละ
นะคะเลข4แล้ว
ทำไมเราดู
มีคนบอกว่าน้องบิ๊กไลฟ์ใน TikTok บ่อยๆหน่อยนะคะ
แบงค์ขยับเข้ามานิดนึงได้ไหม
ได้ฮะ
ไอ้ยังบอกว่าเป็นการไลฟ์สดครั้งแรกนะคะของน้องในที่
เป็นเรื่องเป็นราวครั้งแรกเป็นเรื่องราวนะเพราะปกติเราจะเจอกันตอนนี้โอเคพอดีแล้วพอดีแล้วนะทีเนี้ย
เป็นเรื่องเป็นราวนะ ใช่ค่ะ อ่ะได้แล้ว
รู้สึกว่าเราอยู่ใกล้ชิดกับคนดูแล้ว
พี่แบงค์อันนี้ต้องหันมาอย่างนี้นิดนึง
ซ้ายซ้ายระวังซ้าย
ระวังสายนะกระปัง
ได้ไหมครับ
ครับ
ดึงปลั๊กมาอีกฮะ
ปักมือค่ะ
ได้ไหมครับกล้อง
ได
กระปังปักตึงนิดนึง
้
ควักนิดนึงครับโอเค
โอเค
โอเค
วัน
เลิศ
ได้บอ
นี้ใครที่อยากได้นะคะน้ำหอมนะคะวันนี้ต้องกดได้เลยนะวันนี้จริงๆเรามีเซอร์ไพรส์ด้วย
ครับ
เซอร์ไพรส์อะไรแม่
อ่ะ มีเซอร์ไพรส์ตลอด
เรามีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ
อีกแล้วเหรอ
ใครที่นะคะ อุดหนุนน้ำหอมมาดามฟินวันนี้นะคะ
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะเรื่องอะไรอะ
รอบก่อนเคลียร์ส่งหมดหรือยัง
เคลียร์หมดแล้วเคลียร์หมดแล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะตั้งแต่คราวที่แล้วเนาะ
ครับผม
นะคะมีน้องเนี่ยไซเพิ่งเคยเจอน้องครั้งแรกแล้วก็ตอนนี้นะคะเราจับเซ็นสัญญาเป็นครอบครัวมาดามฟินเรียบร้อยแล้ว
เย้
นะคะก็วันนี้นะคะอุดหนุนกันได้เลยนะคะตอนนี้นะคะเพราะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะเข้ามาอยู่ในครอบครัวมาดามฟินเรียบร้อยแล้วแล้วก็อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าเดี๋ยวต้องมีการถ่าย
ครับ
ad โฆษณานะคะอยากเห็นน้องในมุมไหน
ครับ มีเข้ามา
เมนเข้ามาได้เลยนะคะเมนเข้ามาได้เลยแล้วก็ฝากติดตามช่องมาดามฟินด้วยนะคะเพราะว่าเราจะอัปเดตตลอดเลยนะคะว่า
ครับ ต้องเปลี่ยนนามสกุลแล้วไหมนี่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาดามฟิน
ใช่
เดี๋ยวมือจะได้เปลี่ยนซื้อไหมแล้ว
ใช่ค่ะนะคะแล้วก็รูปที่ใช้เนี่ยต้องเป็นใช้รูปมาดามฟินเนาะเมื่อกี้แอบคุยกันบ้างแล้วนะคะว่าอยากให้เห็นน้องแบบแซ่บๆบ้างไม่เอาเกาหลีเกาใจแล้วนะ
เฮ้ยแบบว่าเมื่อกี้แบบพี่ชายบอกว่าถ่ายแบบนี้นะแบบแอบเซอร์ไพรส์อยู่นะฟัง FC น่าจะชอบแต่เราไม่ยังไม่บอกว่าจะเป็นแบบไหน
ใช่ใช่ ยังไม่บอกยังไม่บอกยังไม่บอกต้องติดตามกันเองใครของก่อน
ฝากขายของหน่อยแม่ฝากติดตามในช่องทางนี้ครับใครอยากดู
ฝากติดตามด้วยนะคะช่องมาดามฟินนะคะ
นี่เลยฮะทุกคนโชว์ได้ไหมเนี่ยโชว์ได้น้อง
ติดตามน้องๆได้เห็นโชว์ได้ค่ะโชว์ได้
กด follow ไปใน TikTok นะใครอยากดูผู้ใหญ่บ้านถ่ายแบบติดตามได้ใน2ช่องทาง
กดได้เลยค่ะ ใช่
มีแบบมีใส่
นี้เลย
ค่ะ
กางเกงในไหมนี่
ไม่บอกไม่บอกปล่อยให้ลุ้นกันเอง
ไม่แล้วยอมใส่ไหมถ้าให้ใส่อ่ะยอมใส่ไหม
เอาก็ใส่ข้างในไงมันมีกางเกงอยู่
ไม่มีกางเกงไม่มี
ไม่มี
นะคะวันนี้ฝากติดตามกันได้นะคะแล้วก็กดตะกร้าได้เลยนะคะวันนี้ราคาพิเศษมากค่ะที่แล้วเนี่ยใครที่ได้ไซส์10 ml ไปนะคะมีลูกค้าเข้ามาซื้อ30 ml ไปเยอะมาก
หรอ
ใช่เป็นแฟนคลับของผู้ใหญ่บ้านแหละนะคะวันนี้เอา30 ml มาให้2ขวดนะคะปกติ
ครับ
1,290 วันนี้แค่999 บาทนะคะ1ขวด ทุกคน1 ขวดแบบนี้นะ
เดี๋ยวปกติเท่าไหร่นะ
ปกติ2ขวด1290
ปกติ1ขวด
2ขวด
2ขวดเดี๋ยวสามารถสูตรวันนี้เหลือเพียงแค่
1290 ค่ะ ใช่ 999 บาทเท่านั้นค่ะนะคะนี่เลยนะคะ999อันนี้คือขายดี10ปีของมาดามฟินแล้ว
คุ้มมาก
10 ปี
นะคะ10ปีแล้วนะคะยังเป็นแบบเนี่ยฟิน in Love ฟิน in Black เลยหรือว่าใครที่มีสีแดงสีดำแล้วนะคะก็กดสีอื่นกันไปได้เลยนะคะกดหน้าตะกร้าเลย
ครับ ก็คือ 2 ขวดแถมสบู่1 ก้อนอีกใช่ไหมฮะ
999 บาท ใช่แถมเข้าไป
เลือกกินได้เลยใช่ไหม
อัน
เลือก
น้ำหอมเลือกได้ค่ะแต่ว่าของแถมอ่ะพี่ไซขอค้าไปให้นะคะขอค้าไปให้
คลาให้ คลาไปให้ แต่ว่าของแถมมันหอมทุกอันนะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงอุ้ยไม่ชอบกินนี่อะไรคือมันหอมทุกอันเลยของแถมอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะกดตะกร้าได้เลยนะคะวันนี้เนาะ
เจ้าอยากได้กินไหนพี่น้อง2ขวด999บาทครับ
นี่ ใช่ค่ะ
2ขวด2ขวดแบบ จุกๆใส่
ใช่ค่ะ
ใช้ตาเดียวเดียว
ลูกค้าบอกว่าอยากได้เสื้อของผู้ใหญ่
อ่ะ
พี่น้องจะได้กินไดมี
อืม
หกกินครับพี่น้อง มีดำแดงเขียวส้มฟ้าม่วง
ค่ะ
มักกินไดเอากินนั่นเลยครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสีแดงสีดำเนาะจะน่าจะขายดีสุดเอางี้คนน่าจะอยากให้ผู้ใหญ่บ้านแนะนำว่าถ้าสมมติ6กลิ่นวางอยู่ตรงนี้ถ้าแนะนำลูกค้าใช่ไหมคะเอากลิ่นไหนดี2กลิ่น
โอเค ได้ครับ ขออนุญาตพูดทีละกลิ่นแล้วกันถ้าไปกลิ่นถ้าเป็นกลิ่นสีดำ
นะคะ ได้ค่ะ ค่ะ
สีดำจะออกแนวเซ็กซี่มีเสน่ห์เหมือนใครฮะ
อืม ค่ะ <laughs> เหมือนพี่สายมาดามฟินค่ะ
โอเค
เหมือนพี่สายมาดามฟินค่ะ
โอเคโอเคฮะตามนั้นเลยฮะ
นะคะแต่น้องไม่ปฏิเสธนะคะน้องไม่ปฏิเสธ
สีดำเซ็กซี่มีเสน่ห์
ค่ะ อืม
ดึงดูดเพศตรงข้าม
ดูลึกลับ
ดูลึกลับ
ใครที่เน้นเที่ยวไม่เน้นทำงานเอางี้ดีกว่าใครที่เน้นเที่ยวไม่เน้นทำงานนะคะไปสีดำได้เลย
เหมือนใคร
เหมือนพี่ใส่เลย
เออบางทีกลิ่นก็บ่งบอกบุคลิกคนเนาะ
ใช่มากกว่าบางทีคนมองเห็นเราบางทีเฮ้ยนึกว่าเป็นผู้หญิงเรียบร้อยหรือเปล่าไม่ใช่นะคะเป็นผู้หญิงแซ่บค่ะสีดำได้เลย
ครับ โอเคงั้น สีดำนะครับเซ็กซี่มีเสน่ห์
ค่ะ ค่ะ
แบบ
หน้าลึกดูลึกลับดูน่าค้นหา
น่าค้นหาน่าตำรวจน่าค้นหาแบบตบอยู่ใน
ใช่